เจมส์ครับวันนี้มาร่วมงานที่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วก็ดีใจครับที่เป็นเรียกว่าเป็น brand ambassador แล้วก็เป็นคนแรกด้วยครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ครบรอบ สาม ปีด้วย ก็เรียกว่า happy birthday กันด้วยครับ ของ Krispy Kreme
ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวที่เท่าไหร่ของเราแล้วครับในปีนี้
<laughs> จำไม่ได้ครับ
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรารวมๆแล้วเนี่ยได้จากค่าพรีเซนเตอร์เกือบเกือบห้าสิบล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็อ่าคงไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีมีทางพี่ปิ๊กเขาหักไปด้วยอะไรด้วยก็ก็รวมแล้วคงยังไม่ถึงครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะสำหรับลำดับที่สี่ถึงร้อยนะคะตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่
แล้วมันเฉียดถึงห้าสิบล้านนะคะ
ยังไม่ทราบเลยครับเพราะว่าผมผมก็ยังไม่ได้รวมตัวเลขเองเลยครับ
นะคะเดี๋ยวหลังจากที่ เอ่อสัมภาษณ์ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีให้รับของที่ระลึกนะคะ
ใครเป็นคนรวมให้นะครับ
ตรงจุดลง
ครับ
ใครเป็นคนรวมให้นะครับ
ทะเบียน สี่ถึงร้อยยังอยู่ไหมคะ
ก็มีทางพี่ปิ๊กครับ แล้วก็ทางทีมพี่ปิ๊กที่ที่เขาอ่าที่เขาคอยคอยคอยดูแลเรื่องเงินให้ครับ
อันดับที่สี่ถึงร้อยยังอยู่ อยู่ก่อนนะอย่าเพิ่งกลับนะเพราะว่าได้เสื้อไปแล้วเดี๋ยวมีของที่ระลึกนะคะ จากที่คริสครีมให้ด้วยนะคะ
ก็คือบอกแหละครับแต่ว่าพอดีว่างานยุ่งมากเลยครับก็เลยไม่ก็เลยลืมลืมจริงครับ
เดี๋ยวหลังจาก สัมภาษณ์ตรงนี้จบค่ะ
ถือว่าพอใจยังครับผมระดับหนึ่งพอใจระดับหนึ่งยังฮะ
ก็จริงๆแล้วอ่าผมอยากให้ทุกคนมองเรื่องของของงานแสดงของอาชีพผมมากกว่าครับ ผมนักแสดงก็อยากให้ทุกคนแบบว่า อยากเป็นคน entertain คนเวลาไปงาน แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกแล้วก็อยากอยากจะให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขในตอนที่ผมเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ
โอ้ยดีใจมากครับ เพราะว่า Krispy Kreme ก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าผมก็ชื่นชอบอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะโอ้โหดีด้วยดีมากๆเลยครับก็ดีใจครับดีใจ
ตอนนี้มีพรีเซนเตอร์อะไรติดต่อมาอีกไหมครับเยอะไหมฮะ
ก็ต้องถามพี่ปิ๊กนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยทราบอะไรมากเท่าไหร่ครับ
ให้เจมส์พูดถึงการทำงานของตัวเองที่ประสบความสำเร็จทางละครนี้เป็นยังไงบ้างครับความภูมิใจ
ก็ เรียกว่ายังไม่ผมว่าก็ต้องรอดูต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมเพิ่งมีละครเรื่องแรกเองครับแล้วก็เรื่องสองก็ยังออกนิดหน่อยเองก็ต้องรอเรื่องต่อๆไปว่าว่าจะเป็นยังไงแล้วก็อยากจะรอให้ทุกคนพิสูจน์ฝีมือของผมดีกว่าครับ
แต่คนก็ยังมองว่า
บทที่เราได้รับนี่บทเป็นพระอะไรเนี่ยเรารู้สึกยังไง
ก็เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติอยู่แล้วเพราะว่าอ่าบทวันเฉลิมก็ก็ก็เป็นบทที่ที่ดีบทหนึ่งครับ แล้วผมก็มารับมารับช่วงต่อของของของช่ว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 งหนึ่งครับ
เจมส์เห็นบอกว่าจะมารับงานอีเวนต์มากขึ้นแล้วหลังจากที่เมื่อก่อนบอกว่าจะไม่รับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็อย่างที่เห็นแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ออกงานอีเวนต์เท่าไหร่แต่ว่าจะจะจะออกงานในส่วนของอ่าที่เป็นพรีเซนเตอร์คือผมเป็นผมเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยมีมีติดสัญญาเรื่องพวกนี้มาก็เลยต้องออกออกงานตามนี้ครับแต่ว่าออกงานอีเวนต์อื่นไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มี plan เลยใช่ไหมว่าจะ
คืออ่ามันเป็นเรื่องของเวลาจริงๆครับเวลาเวลาเวลาที่ไม่ลงตัวแต่ว่าถ้ามีโอกาสถ้าผมจะทำให้ใครได้ก็ยินดีครับ
สำหรับเจมส์มีข้อยกเว้นอะไรไหมครับเช่นงานบุญอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะออก
ก็จริงๆแล้วงานงานงานบุญครับงานบุญก็ผมไปไปซะส่วนมากเพราะว่าก็เรียกว่าคือไปตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วครับแล้วก็ไปเรื่อยๆก็ก็มีครับเอ่ออย่างที่ผ่านๆมาก็มีไปเลี้ยงเด็กกำพร้าบ้างไปเอ่อไปบ้านคนชราบ้างก็มีครับไปแจกของไปเล่นสนุกๆที่ที่เห็นตามภาพกันนะครับ
งานบุญยกตัวอย่างหน่อยนะครับว่าทำอะไรบ้าง
กลัวจะมีปัญหากับคนที่ติดต่ออีเวนต์มามาไหมครับเอ้เราไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นเรื่องของเวลาจริงๆครับเพราะว่าเอ่อผมผมเป็นผมเป็นคนของสถานีครับของช่องผมก็เลยต้องทำงานให้ของสถานีที่มากกว่าอย่างอื่นครับ
ปกติวันหนึ่งรับอีเวนต์ได้มากสุดกี่งานคะ
เจมมีความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษยังไงที่ไปทำงาน
ครับ
ปกติวันหนึ่งเรารับอีเวนต์ได้มากสุดกี่งาน
โอ้ยอีเวนต์ก็ ไม่ค่อยครับไม่ค่อยเท่าไหร่จริงครับเพราะว่ามีมีแต่เรื่องงานละครจริงๆครับ
วันนี้สามงาน
ใช่ใช่ผมก็
เจมส์ที่สามงานเลยนะ
ใช่ก็มีก็อ่าจริงๆแล้วมีงานแค่ Krispy Kreme ครับแต่ว่า Seven Seventeen เขาอ่าเชิญไปรับรางวัลใช่เป็นเกียรติผมมากแล้วก็มีงานอ่า exhibition ของแพรวด้วยใช่ก็เป็นก็เป็นก็เป็นงานงานบุญอีกงานหนึ่งใช่ที่ผมต้องไปอยู่แล้วงานบุญ
เจมส์ขอถามข่าวนิดนึงค่ะมันมีข่าวว่าช่องอ่ะเราตั้งทีมงานมาเพื่อคอยเช็คข่าวสารเราอินเทอร์เน็ต
ในเน็ตจะลบ
แล้วถ้ามีข่าวก็จะลบทิ้งให้หมดจริงไหมเออ
คงไม่จริงหรอกครับจริงๆแล้วผมก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเลยนี่แหละครับก็คงจะแบบว่าเป็นคนธรรมดานี่แหละยังเป็นเด็กเพิ่งอายุยี่สิบเมื่อเดือนที่แล้วเองครับ
ข่าวข่าวมันออกมาเหมือนว่าตอนนี้กำลังสร้างโปรแกรมอยู่ค่ะกำลังทำอยู่กำลังดำเนินการ
คนมองว่าจับต้องยาก
อันนี้ก็ถ้าถ้ามีจริงๆก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับผมก็ไม่ทราบจริงๆครับ
คนมองเราเหมือนว่าแตะต้องเข้าเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ย
อืมผู้ใหญ่ อ่า
โอ้ยก็ยังแตะต้องกันทุกวันอยู่เลยครับไม่มีไม่มีเข้าถึงยากแน่นอนครับ
แต่มันก็ยังมีข่าวว่าเหมือนเราก็ยังจับต้องยากเข้าถึงยากอยู่ดีอ่ะเจมส์จิ
ก็คงก็คงไม่มีหรอกครับเพราะว่าใครใครที่ดูที่เห็นผมจริงๆอ่ะก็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 แตะต้องง่ายอยู่แล้วครับเพราะว่าผมสนิทกับทุกคนอยู่แล้วแฟนคลับทุกๆคนเลย
เจมมีข่าวว่าไป fitting ละครกับญาญ่ามาจริงปะ
ยังไม่ได้ fitting เลยครับเพราะว่าก็ยังไม่ได้มีการ confirm อะไรเลยครับ
มีผู้ใหญ่ทาบทามไว้หรือยังคะ
ก็ก็มีบ้างครับก็มีทางพี่ปิ๊กก็แอบแอบมาแง้มแง้มมาบ้างครับแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนครับต้องรอดู
เจมเดินเดินทางไปเกาหลีวันไหนอะครับ
วันไหนนะอ๋อ ยี่สิบสองยี่สิบสองครับยี่สิบสอง
ไปไปกี่วันนะ
ยี่สิบสองสองตุลาก็ประมาณหกอาทิตย์ครับหก week
ไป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 ทำอะไรบ้างครับที่
อ่าหลักๆที่ไปเกาหลีก็จะเป็นไปฝึกทักษะครับว่าจะเป็นเรียนร้องเรียนเต้นออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
ไปเรียนเราเรียนตั้งนี่กลับมาที่ออกอัลบั้มหรือเปล่าครับ
คงคงคงยังครับคงยังก็ต้องรอดูต่อไปว่ากลับมาแล้วว่าผมจะมีอะไรให้แฟนๆได้หายคิดถึงบ้าง
มันมีประเด็นอีก
ครับผม ครับก็ต้องรอดูครับว่ามีเซอร์ไพรส์
มันมีข่าวหนึ่งอะเจมส์จิ
แล้วจะมีเอ่อมีช่องเขาบอกว่าให้เราอยากให้ลุคเหมือนหมากให้มีแฟนคลับฐานแฟนคลับจากหมากมาชอบเรามากขึ้นเพื่อเรามีฐาน
อ่าจริงๆแล้วเอ่อเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับผมผมไม่ทราบแล้วก็ผมก็ไม่เกี่ยวจริงๆครับ
ผู้ใหญ่มีเรียกไปคุยให้เราปรับลุคหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่มีไม่มีอะไรครับก็มีแต่เรื่องงานอย่างเดียวครับ
อยากให้เจมส์พูดถึงเวลาบริหารงานเยอะๆเนี่ยเราตั้งสติยังไงฮะเหนื่อย
เอ่อจริงๆแล้วผมก็ทำงานอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนที่เข้ากรุงเทพแรกๆอยู่แล้วครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับ
เออละครรีเมค
โอเคละ
ละครรีเมคกับยาย่านี่ใช่หนึ่งในส่วน
เอ่อต้องรอดูครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดครับ